สวัสดีครับผม มาชมคลิปตกปลากันเลยครับผม สำหรับวันหยุดวันพักผ่อนของหลายๆคนครับผม ก็จะมาผูกเบ็ดครับผม วันนี้มาตกตัวเจครับผม หรือกินดิบครับผม ผสมเหยื่อครับผมไฮเกตครับผม ไฮเกตเป็นตัวล่อปลาครับผม แล้วแต่สูตรใครสูตรมันครับผม บ่อนี้จะใช้เหยื่อสดได้ครับผม กุ้งหรือไส้เดือนครับผม ผมจะใช้กุ้งครับผม กุ้งขาวครับ กุ้งขาวธรรมดาครับผม เอาสำหรับตกครับผม แกะเปลือกออกครับผม กุ้งมันตัวใหญ่ครับผม แล้วมาตัดเป็นชิ้นพอคำครับผม สำหรับ เกี่ยวขอเบ็ดครับผม บางบ่อก็ห้ามใช้ครับผม แล้วแต่กฎของบ่อครับผม ไปบ่อไหนก็ศึกษากฎกันดีๆครับผมว่าใช้แบบไหนครับผม ทำการเกี่ยวกุ้งครับผม ใช้ขอเบอร์สองหรือเบอร์สามครับผม แล้วแต่ขนาดปลาครับผมว่าปลาแต่ละบ่อขนาดไซส์เท่าไหร่ครับผม ให้เกรดเป็นตัวล่อครับผม มาโยนกันเลยครับผม มาดูซิว่าจะมีตัวปลาหรือเปล่าครับผม มาครับตัวนี้ไซส์ประมาณ เจ็ดแปดขีดครับผม ก็พอตึงๆมือครับผม มาดูไซส์ปลาของเราเลยครับผม ไซส์ตัวปลาครับผม สนุกสนานกันไปครับผมสำหรับคนที่ชอบนะครับผม ชอบในการตกปลาครับผม วันพักผ่อนครับผม ของหลายๆคนครับ มาครับผม มาดูอีกครับผมว่าจะเจอตัวอีกหรือเปล่าครับผม ว่าจะเจอไซส์ไหนครับผม มาครับตัวนี้ตึงมือมากครับผม ตัวนี้เกี่ยวหางครับผม เราชิงจังหวะก่อนครับผม ปลามาดมเหยื่อครับผมแต่เราชิงจังหวะวัดก่อนครับผม ไซส์นี้ก็โลอัพครับผม ไซส์สวยๆตึงๆมือครับผม จัมโบ้เลยครับผม ก็สนุกสนานกันไปครับผม หากับคงกับข้าวครับผม วันหยุดวันพักผ่อนครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวปลาครับผมว่า จะโบ้หรือใหญ่ได้แค่ไหนครับผม ปลาเกี่ยวหางจะดึงยากหน่อยครับผมเพราะว่า ใช้แรงเยอะครับผม นี่ครับเจอตัวแล้วครับ สวยๆครับผม ไซส์นี้เผาครับผมเผาหรือนึ่งได้ครับผมไซส์นี้ครับ นี่ครับผมไซส์สวยๆครับผม ก็พอได้ทำกับข้าวกันไปครับผม ก็ได้ประมาณ แปดเก้าตัวครับผม